สุด
บ่ได้กินโดนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเต้คิดอยากกินอีกอยู่พี่น้อง ปิ้งหนูแล้วก็หนูใต้น้ำ รอชมพี่น้อง เดี๋ยวสิจัดมาให้บ่าวแมนกินจักมื้ออยู่ ปิ้งหนูกับตำบักหุ่งพี่น้อง คือสิได้การ
ได้การเลยเหรอ
ปิ้งหนูตัวใหญ่เนาะ
แม่น ปิ้งมันๆ เลย ใส่กับตำบักหุ่งเนาะ อันนี้ก็แซ่บหลายครับ แซ่บคัก ควันยังฮ้อนอยู่
อ่อมมันเฮ็ดแบบว่าแข็งๆ เลยพี่น้องเนี่ย นี่น้ำเหลือหน่อยๆ เนี่ย เขาเอิ้นว่าอ่อมแข็งๆ
เหงื่อแตกออก ซดน้ำพี่น้อง หอม หอมข้าวคั่ว หอมข้าวคั่ว หอมผัก
เผ็ดบัดนี้ เผ็ดบักพริกพี่น้อง <laughs> โอ้ เผ็ดอยู่ดอกเว้ย เผ็ดแล้วพี่น้องบัดนี้เนี่ย
เนี่ย
เปอร์เซ็นต์เนี่ย เปลี่ยนหาหนัง
ตะคริว
ตะคริวกินเบอร์เนี่ย
ตะคริวกินนะ เดี๋ยวพี่น้อง เอา
พอแล้ว
ฮะ
ก็นั่นแหละพอแล้ว ตะคริว
บ่แล้ว
บ่ แซ่บ
แซ่บอยู่ไหม เดี๋ยวมาพ้องเด้ ตะคริวกินซื่อก็เปลี่ยนท่านั่งเลยเนาะ
อ๋อ เปลี่ยนท่านั่งกัน
ขออนุญาตพี่น้องนี่เปลี่ยนท่านั่ง
จะมันลำบากข้างนอกแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ย ฝึกแต่วิทยายุทธพี่น้องเอ้ย ก็ฝากนะครับ เป็นกำลังใจนี่แหละ
เออ พร้อมเด้บัดนี้ ลูกน้องก็ย่างวนอยู่
วนเลยเด้
วน ถ้าเขาว่าหมานี่บ่กินหนูแม่นแท้บ่
กิน
บ่
แต่ว่ามันบ่กินกบ
บ้านผมร้อยเอ็ดว่าหมาบ่กินหนูว่าซั่น
บ่กินสิหาเด้อหนู
บ่
กบจังซี่ หมาบ่าวเต้บ่กินกบพี่น้อง กบปลาไหลสิบ่กิน บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าบ่าวเต้ก็ว่ามันแล้วแต่โตคือเก่า บางตัวส่วนลวดก็กินหมดทุกอย่าง
เรื่องคน
เรื่องคนเนี่ยพี่น้อง
ถึงเครื่องครับ ผู้เตะ
อยากฝีมือได้อ่อมหนู
ถึงเครื่องครับเลย
อ่ะ สดน้ำนัวๆ นัวปลาแดกครับบ่บัดนี้ ครับ บ่เป็นหยัง
ครับ
อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้หมู่สองคนนะครับ บ่าวเต้ บ่าวแม่นนะครับ มื้อนี้ก็คงสิขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ คลิปหน้าสิพาพี่น้องกินอีหยังนะครับ หรือสิพาพี่น้องเฮ็ดหยังรอชมนะครับ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพอดี